ครับสวัสดีครับผมรูแปงอินทรนะครับก็วันนี้ ระหว่าง รอ เอ่อรอรถนะครับรอรถรอรถเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยไลฟ์สด เล่นๆนะครับก็ ขับมาความร้อนขึ้นนะ ก็ มันขึ้นผิดปกติ ก็เลยต้องจอดรถ นะครับก็เลยต้องจอดรถจอดรถเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วต้องรอให้เครื่องมันเย็นถึงจะเติมน้ำได้ฮะต้องรออีกประมาณสองชั่วโมงแต่อันนี้ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว นะผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง นะรอให้เครื่องเย็นก่อนแล้วก็ค่อยเติม ค่อยเติมน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเติมไปตอนนี้ อันดับแรกเลยฝาสูบโป่งแน่นอนครับก็ในระหว่างรอ ไม่มีอะไรทำก็มาไลฟ์สดเล่นๆนะครับฆ่าเวลาไป ครับก็ นั่งอยู่แถวสุขุมวิทนะสุขุมวิท นั่งอยู่แถวสุขุมวิทก็ คือปัญหามันเกิดมาจากว่าเมื่อวานเมื่อวานซืนเนี่ย ผมเอารถไปทำแล้วทางช่างน่าจะปิดฝาทางปิดฝาทาง หม้อพักน้ำเนี่ย เอ่อ คงปิดไม่สนิท พอขับมาแล้วน้ำมันน่าจะดันออก นะครับแล้วก็เลย ขับมาเนี่ยรู้สึกว่ามันความร้อนมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันผิดปกติแน่เลยก็พอเราส่งผู้โดยสารเสร็จปุ๊บ ชาก็มาจอดที่ปั๊มพอมาจอดที่ปั๊มเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอ่อมาดูเปิดหม้อน้ำดูว่าเปิดเปิดกระโปรงรถดูว่า มันปัญหามันเกิดมาจากอะไร ตอนแรกผมก็คิดว่าพัดลมมันไม่ไม่หมุนหรือเปล่าพัดลมใบพัดอะพัดลมน่าจะไม่หมุนหรือเปล่าพอเปิดมาเฮ้ยพัดลมหมุนแต่ น้ำในหม้อพักน้ำแห้ง ผมก็เลยต้องจอดรถก่อนอย่างน้อยสองชั่วโมง เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องรอให้เครื่องมันเย็นแล้วเราก็เติมน้ำพอเติมน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วค่อยขับกลับ พอเราขับกลับไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาดูว่า พอไปถึงบ้าน น้ำมันลดลงหรือเปล่า ถ้าน้ำลด ก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ตัวเครื่องและระบบเครื่องแล้ว นะครับ เคยบู๊กับ กับกับแพรกับพี่ลกใช่ไหมไหม ใช่ไหมบู๊กับพี่ลกพี่ลกพี่ลกใช่ไหม พี่ลกเนี่ยเคยเจอกันงานเจ็ดสีคอนเสิร์ตซึ่งตอนนั้นกลับ กลับมาแล้ว กลับมาจากเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็มาอยู่ที่อนุสาวรีย์ ตอนนั้นทางบูเนี่ยก็ มากันประมาณเจ็ดแปดคันรถได้มั้งมามาปิดอนุสาวรีย์เลย แต่ก็โดนจับ ก็โดนจับโดนจับโดนจับทั้งผมแล้วก็ลกโดนจับโดนสอนอพญาไทจับ แล้วตอนนั้นที่โดนจับเนี่ยผมกับลกเนี่ยผมก็เลยชวนลกออกมาเฮ้ยลก ไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่าจ้าแล้วก็ ก็แยกย้ายกันผมก็หนีผมก็หนีกับลบก็หนี ก็นั่นแหละก็คือบู๊กันก็แค่เอ่อตรงแค่อนุสาวรีย์แต่ยังไม่ถึงกับบู๊กันแบบ เอ่อแบบ สนั่นหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ประมาณเนี้ย นะครับ ก็เพราะว่าลกอ่ะเขาอยู่คนละสายด้วยเขาอยู่ทางสายบางนาทางฝั่งนู้นของผมอยู่ฝั่งสามเก้าแต่ถ้า เอ่อกวดกวดนะครับอ๋อกวด บู๊กับพี่กวดเหรอครับบู๊กับพี่กวดเนี่ย อืมไม่ค่อยดีกว่าไม่ค่อยได้บู๊เพราะว่าจะมีบู๊ก็เขาล่องมางานเอ่อ เน็ตกาแฟเขาล่องมางานเน็ตกาแฟกับพวกแปดแปดสองก นะครับมาแล้วก็เขาก็ ไป ไปรู้สึกว่าน่าจะมีกับกับบูมั้งตรงสวนสวนสมเด็จย่าเนี่ยตรงนั้นนะครับแต่ว่านะผมก็ไม่รู้เพราะว่ามันคนละมันกลับ มันคนละฝั่งกันเพราะของผมมามาฝั่งทางสามเก้าแต่ของเขาไปทางฝั่งนู้นแต่ทางฝั่งผมอ่ะก็บู๊กันหน้าเน็ตกาแฟบู๊กันหนักมากครับ นะครับกวดเรียนห้องเดียวกันกวดพี่กวดเขาเรียนห้องเดียวกับผม เรียนห้องเดียวกันนะตอนนั้นเขาอยู่เอ่อแปดสองก ผมจะไปทัวร์บ้านแหลมแหลมดาวแดงผมจะไปทัวร์บ้านแหลมดาวแดงก็เคยไปอยู่บ้านแหลมดาวแดงประมาณ สามเดือน ช่วงนั้นหนีคดีไป นะครับหนีคดีไปแล้วไปอยู่บ้านแหลม บ้านแหลมได้สามเดือนมั้งประมาณสามเดือน ครับแล้วก็พอทุกอย่างจบก็กลับมาดอนเมืองก็กลับมาดอนเมืองต่อ นะครับ ตอนนั้นปัญหาก็เลยถึงบอกว่า บางทีเราฝืนถ้าฝืนเราฝืนไปเนี่ยฝืนขับรถไปเนี่ย รถรถพังแน่นอนรถพังแน่ๆครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ เอ่อที่เข้ามาชมนะครับก็ก็คือตอนนี้ก็ จริงๆช่องผมมามันตอนนี้ก็คือมันขาดขาดคนตัด ขาดคนตัดเพราะว่าขาดคนตัดเพราะว่าเอ่อตอนนี้เพื่อนผมมามันมันมีงานแข่งรถเยอะมันก็ไม่ค่อยมีเวลา ผมก็เลยต้องอาศัยว่าเอ่อใช้ไลฟ์สดเอา ไลฟ์สดเอาแล้วก็บางทีก็อาจจะหาเวลาให้ให้น้องตัดแล้วก็ลงช่องให้นะครับก็ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนพยายามจะเปลี่ยนคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ด้วยล่ะนะครับก็ จะอาจจะเป็นเล่นเรียว เรียวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เออ มันได้มีอะไรลงช่องบ้างนะครับมีอยาก จะสอบถามเรื่อง งานไหนงานอะไรงานอะไรก็ได้หมดนะครับแต่ว่าจริงๆผมอาจจะมาต่อไปผมอาจจะมาเล่ามาเล่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตดีกว่าก็ ก็อาจจะมาเล่าบางทีอ่ะอันนี้อาจจะมาเล่าเรื่องตั้งแต่ปีหนึ่งเลยไปงานเขาใหญ่เป็นยังไงบรรยากาศในงานณวันนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างจะเจอยังไงบ้าง ก็อาจจะเขาอาจจะมา return ในในในรูปแบบของไลฟ์สดในรูปแบบของไลฟ์สด นะครับแล้วก็ ประวัติตั้งแต่แรกเลยก็เป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ เอ่อ ในเรื่องหลายๆเรื่องดีกว่าหลายๆเรื่อง ก็คือจะมานั่นใหม่แล้วก็บางทีไปเจอแขกรับเชิญเงี้ยบางทีเจอแขกรับเชิญเนี่ยแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้อัด ไม่ได้อัดเป็นคลิปแล้ว อาจจะเล่นแบบเรียวๆเล่นแบบเรียวๆเลยก็ มันแต่ว่าเล่นเรียวมันมันก็ดีอย่างเสียอย่างเสียอย่างตรงที่ว่า มันถ้าผิดพลาดไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้มันต้องลบ โพสทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็ผมว่ามันก็ลองดูนะมันท้าทายดีถ้าลองมาลองเรียวๆลองอะไรเงี้ย นะครับ แล้วอีกอย่างคือโทรศัพท์หาย โทรศัพท์หายเบอร์ เบอร์ก็อยู่ในเครื่องนั้นหมดเลยไลน์ก็อยู่ในเครื่องนั้นหมดเลยเฟซก็อยู่ในเครื่องเก่า เดี๋ยวตอนนี้ก็คือก็พยายามจะดึงเฟซเก่ากลับมา ไลน์เก่าๆกลับมานะครับก็เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนกลับบ้านไปทำที่บ้านก่อน เพราะว่า ตอนนี้ไม่มีเวลาต้องรอรอให้รถ ติดก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็รอให้เครื่องเย็น ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าละก็รออีกประมาณสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งอ่ะก็ค่อยเติมน้ำแล้วก็วิ่ง นะ ก็เนี่ยปัญหาเนี่ยเราไม่ได้ช่างยนต์แต่เราเรียนช่างก่อสร้างแต่ว่าเพียงแค่ว่า เคยมีประสบการณ์เคยมีประสบการณ์รถคันเก่าๆที่ ตอนนั้นน่ะคือผมเช่ารถเขาขับแล้วเราก็ความร้อนความร้อนมันขึ้นอย่างเงี้ย มันตกใจไงพอมันตกใจปุ๊บเราเติมน้ำเลย ฝากูฝาฝาสูบโกง ก็เลยพยายามบอกบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะเวลาเราขับรถไปเนี่ยแล้วความร้อนมันขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบเติมน้ำปล่อยเครื่องเย็นก่อน แล้วก็แล้วก็เติมน้ำ แล้วมันถึงจะวิ่งได้ต่อเพราะงั้นต้องลากอย่างเดียวนะครับ หลายรอบครับผมชอบ สไตล์พี่อาชีวะครับขอบคุณมากครับก็ คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยพยายามก็จะพยายามจะทำคลิปพยายามทำคลิปพยายามเอ่อพยายามแบบว่าทำคลิปเรียวลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน มันก็ กลับมาเล่นเขาเรียกว่ากลับมาเล่นกลับมาเล่นโทรศัพท์ใหม่ <laughs> เพราะว่ามันช่วงช่วงเดือนที่แล้วผม สองเดือนที่แล้วเราตั้งหน้าตั้งตา หากินก่อนนะครับหากินก่อนเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยเลยต้องต้องเร่งหาเงินก่อนณตรงนั้นแต่ตอนเนี้ย มันเริ่มอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว ก็เริ่มมีเวลาเริ่มมีเวลาเริ่มเราก็เริ่มเริ่มใช้ความเร็วเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ก็อย่างน้อยเนี่ย มัน อ่าผมไลฟ์สด เราพูดคุยกัน บางทีบางสิ่งบางอย่างก็มีอาจจะมีตรงนี้ตรงนี้อาจจะมาเอ่อเอามานำเสนอเอาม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 าเขาเรียกว่ามามามาพูด บางทีอาจจะเป็นข้อมูลในแบบว่าเอ่ เกี่ยวกับเรื่องรถ อ่าหรือปัญหาเกี่ยวกับพวก สุขภัณฑ์หรือปัญหาเกี่ยวกับอ่าระบบไฟ หรือเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบรถอะไรอย่างเงี้ยก็พยายาม นะหรือ การให้กำลังใจ การให้กำลังใจในแนวของผมก็คือก็ เราอาจจะถามคนที่เขาเคย ประสบปัญหาชีวิต มีวิธีการแก้ไขยังไง เพื่อจะให้มันหลุดพ้นตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้แต่ว่าคนเราบางครั้งเนี่ย ทุกคนน่ะมันมีปัญหาชีวิตหมดแต่เพียงแค่ว่าเรา เราจะ แก้ปัญหามันได้ยังไงค่อยๆแก้หรือบางคนแก้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีบางทีก็พุ่งตรงนะบางทีรู้สึกอายว่าไม่อยากจะปรึกษาใครไม่อยากจะนั่นใครแล้วก็เก็บ เก็บกดเก็บไว้คิดคนเดียวเพราะการที่เราเก็บเราคนเดียวแล้วเราไม่สามารถบอกคนนู้นคนนี้ได้เนี่ย ผมจะบอกให้ฟังว่าบางทีเราอาจจะคิด ไม่ดีกับตัวเราเอง ก็ได้อย่างเมื่อวานเนี้ย ผมไปเขาใหญ่ ไปกับอ่าเพื่อนผมคนหนึ่งนะสปสปนศูนย์หกครับสวัสดีครับครับ ก็เขาก็เล่าปัญหาชีวิตเขามาว่าเออเขาเป็นอย่างนี้นะ ตอนเนี้ยเขาได้ตอนตอนแรกเขาทำงานบริษัท นะมีเงินเดือนเท่านี้ เสร็จ พอตอนตอนวันหนึ่งเขาลาออกปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นมาเขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าแย่มากเลยเขาท้อแท้เขาอะไรหลายๆอย่าง ผมบอกเขาว่า ทุกคนมันมีปัญหาหมดผมก็มีปัญหามีปัญหาทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่า ปัญหาที่เรามีมันก็ต้องค่อยๆคิด มันก็ต้องค่อยๆทำมันต้องค่อยๆแก้ แก้ทีละเปราะ พอเราแก้ได้เปราะหนึ่ง เปราะที่สองเปราะที่สามเปราะที่สี่มันก็จะรอดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คนที่เขาประสบปัญหามากกว่าเรา เขายังเอาตัวเองรอดได้เลยแต่กว่าที่เขาจะรอดอ่ะเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็ถึงบอกว่า บางครั้งคนที่ประสบปัญหากำลังท้อแท้ อย่าเพิ่งไปท้อ คนที่เขา เอ่อปัญหามากกว่าเรา เขายังสู้ได้เลย และกับเราอ่ะปัญหาเล็กๆเองปัญหาเล็กๆเองนิดหน่อยเราคิดว่าผมคิดว่า ค่อยๆแก้ ผม ผมอ่ะ อ่าสามเดือนที่ผ่านมา หรือหกเดือนที่ผ่านมาผมติดลบ ติดลบมากๆเลยติดลบมากๆเลยแต่ว่าผมก็ตอนแรกก็ท้อนะท้อเหมือนกันท้อมากๆเหมือนกันแต่ว่า พอวันหนึ่งเรามีรถ มันก็ทำให้เราอ่ะ มีรายได้ เพราะว่าอะไรบ้างเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีรถเราไปไหนเราต้องโบกรถแท็กซี่ เราต้อง และทุกอย่างมันสามเดือนหมดรถก็สามเดือนบ้านก็สามเดือนทุกอย่างอันนั้นหมดเลยเราเราก็ปัญหาก็ไม่รู้จะทำยังไง แปลงแกเอ่อแปลง แก รุ่นอ๋อผมเรียนรุ่นสิบ ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นอินก็เป็นราตรีศูนย์สอง ครับถ้าเป็นรุ่น ถ้าเป็นรุ่นสิบครับรุ่นสิบเอ่อน้าแฟรงค์เคยบู๊กับ อ่าเคยบู๊กับผมครับ แฟรงค์เคยบู๊กับผมแฟรงค์เนี่ยเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่นิสัยดีมากๆเลยคนหนึ่งแฟรงค์โตสูง แฟรงค์นิดหน่อย เวลาคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตเนี่ยแฟรงค์นิดหน่อยเนี่ยจะช้อนผมขึ้น ขึ้นคอ ขึ้นคอโยกหัวเพราะผมมันตัวเล็ก ตัวเล็กใช่ไหมตัวเล็กแล้วผมไว้ผมยาวกวนตีนกวนตีนเงี้ยแฟรงค์เขาจะชอบช้อนผมนิดหน่อยชอบช้อนขึ้นแล้วก็โยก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 หัวอะไรเงี้ย แฟรงค์บู๊กับแฟรงค์หลายครั้งเหมือนกันตอนกลับแปดสิบตอนยุคแรกๆเลยยุคตอนปีหนึ่งตอนนั้นหนีอยู่ ก็ไปอยู่บ้านพ่อ ไปอยู่บ้านแฟรงค์แฟรงค์น่าจะเป็นรุ่นพี่ผมอะน่าจะเป็นรุ่นเก้า รุ่นเก้ารุ่นเก้ามั้งน่าจะรุ่นเก้าหรือรุ่นแปดผมไม่แน่ใจแต่อินมันไม่มีรุ่นนะตอนนั้นนะอินไม่มีรุ่นก็คือ จะมาช้ามาเร็วก็เป็นเพื่อนกันหมด เอ่อ กับอ่า ลูก บ้างสู้ต่อไปเพื่อนเรามีองค์พ่อองค์เดียวกันครับขอบคุณมากครับ ก็คือเนี่ยคือกำลังใจ บางครั้งเนี่ยสิ่งพวกนี้มันคือกำลังใจเพราะอะไรว่าคนเราเนี่ยบางทีเราเราท้อเราเราโพสต์ไปเนี่ยปุ๊บบางคนเอ้ยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะอ่ะเฮ้ยผมก็นั่นเนี่ยนั่นคือกำลังใจเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เออคนอื่นเขาก็ยังเป็นห่วงเรา แล้วตัวเราเองอะตัวเราเองเราเราไม่รักตัวเองเหรอใช่ป่ะเราก็ต้องรักตัวเองเราก็ต้องรักครอบครัวอย่างน้อยๆเนี่ย มันมันไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยที่ว่าไม่ท้อมาก่อน ทุกคนท้อได้ทุกคนท้อมีสิทธิ์ท้อหมด แต่ถอยถอยได้ไหมถอยได้ถอยตั้งหลักแล้วก็กลับมา กลับมาบู๊ใหม่ ก็เสร็จปุ๊บแฟรงค์เนี่ย มีงานหนึ่งอยู่งานหนึ่ง ตอนนั้นผมเนี่ย เอ่ออยู่ปีหนึ่งแล้วเพิ่งกลับกลับแก๊งครั้งแรกเลยกลับแก๊งครั้งแรกเลยแล้วตอนนั้นกลับแก๊งครั้งแรกคือไม่รู้ว่าแปดสิบเนี่ยมันต้องเจอกับอะไรบ้างโรงเรียนอะไรบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันว่าเรากลับต่างก้าวเราก็จะรู้ว่าเราเจออะไรบ้างอะไรบ้าง เสร็จปุ๊บกลับไปวันนั้นกลับ แฟรงก์ก็ถามว่าผมพกอะไรมาไหมผมบอกว่าผมไม่ไม่ได้พกอะไรมาเลยผมบอกผมไม่ได้พกอะไรมาเลย เสร็จก็ขึ้นรถไปปุ๊บขึ้นรถรถเมล์กระป๋องเขาเรียกว่ารถเมล์กระป๋องก็ไปถึง ตรงวัดเจ้าอามตรงวัดเจ้าอามไปไปถึงตรงหน้าวัดเจ้าอาม ก็ไปเจอเด็กประชาชื่นคนหนึ่ง ไม่ใช่คนหนึ่งหลายคนอยู่ก็จะไปเจอเด็กประชาชื่น นี่แสบมากแสบมาก ก็ใส่ขึ้นมาก่อนเลย ตั้ม ใส่ขึ้นมาก่อนตั้มเสร็จแฟรงค์มันก็จับผมมาหัว เฮ้ยแฟรงค์หมอบหมอบหมอบ หมอบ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 เสร็จปุ๊บ บอกเฮ้ยไม่ลงไหมล่ะ ก็เฮ้ยมีของแบบยื้อขึ้นไปตั้งนานแบบเสร็จปุ๊บผมบอกไอ้แฟรงค์ เดี๋ยวจัดการเอง ผมก็ผมก็ชักก็สวนกันไป บอกอ้าวมึงมีด้วยเหรอเนี่ยอ้าวมีทำไมไม่บอกวะจริงๆตอนนั้นคือการที่เราพกพวกนี้เราต้องหลอกหลอกคนในกลุ่ม แต่ก็เลยไม่ได้บอกแล้วก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กลับบ้าน กลับบ้านแต่บ้านผมเนี่ยจะอยู่เลยบ้านแฟรงค์ บ้านแฟรงค์ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านแสบ แสบแปดสิบ ใช่อยู่ติดกันแล้วผมก็เลยไปไปอยู่ตรงซอยสวนผักตรงวัดตโนดมหาสวัสดิ์ ตอนนั้นผมเดินเข้าบ้านผมอะรู้สึกเปลี่ยวมากเพราะว่าไม่มีรถไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วเราอยู่ในกรุงเข้าไปอยู่ในในเขาเรียกในสวน มันโคตรแบบ เฮ้ยแม่งเดินเข้าบ้านอ่ะเดินเข้าบ้านแล้วแม่งเปลี่ยว เปลี่ยวตลอดทางเปลี่ยวมากๆเลยเพราะไม่มีรถ เสร็จ ก็ เดินไปเดินไปเดินไปเข้าบ้านเสร็จปุ๊บ มันก็มีงานวัด มีงานวัดมีงานอะไรเงี้ยพ่อพ่อผมก็บอกว่าเออ อ่าขอดูแหวนหน่อยครับ เนี่ยครับอันนี้สึกหมดแล้ว พ่อก็บอกว่า ไม่ต้องไปหรอก ลูก นั่งอยู่กับพ่ออยู่ที่บ้านไม่ต้องไปไหนหรอก เขากลัวที่เขาไม่อยากให้ไปเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีปัญหากลัวจะว่าจะมีอะไรต่ออะไรเงี้ย ก็ก็เลยไม่ไม่ได้เที่ยวงานวัดไม่ได้เที่ยวงานวัดไม่ได้อะไรก็ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่บ้านพ่อได้ ได้สักพักใหญ่ๆได้มั้งสักพักใหญ่ๆไปอยู่ที่นู่นได้ประมาณเดือนสองเดือนเสร็จปุ๊บ ผมก็ เอ่อไปอยู่ ไปอยู่เกาะไปอยู่ไปอยู่บ้านแหลมแหลมดาวแดงไปอยู่บ้านแหลมดาวแดงไปอยู่บ้านแหลมดาวแดงได้ประมาณสามเดือนก็ตอนนั้นก็กลับแก๊งแปดสองกอ ก็กลับกลับแก๊งแปดสองกอ แต่ก็เรื่องเรื่องของเรื่องอะไรเงี้ยเราก็โยนไว้ให้ สามเก้าไว้ไว้ด้วยอะไรเงี้ยก็ไว้ให้ป้องกันตัวไว้อะไรต่ออะไรพอทุกอย่างจบก็กลับมา กลับมากลับกลับมากลับกลับมาอยู่สามเก้าเหมือนเดิมกลับมาอยู่สามเก้าเหมือนเดิม กลับมาอยู่สามเก้าเหมือนเดิมก็พอกลับมาอยู่สามเก้าตอนนั้นน่ะตอนนั้นสุดเขต สุดเขตออกแล้ว สุดเขตออกแล้วเพราะตอนแรกผมอยู่กับสุดเขตก่อนสองคนแล้วพอมีปัญหากับชื่ออื่นเสร็จปุ๊บเนี่ย ทางแม่สุดเขตให้ออก แม่สุดเขตให้ออก แล้วตอนนั้นก็ผมก็สุดเขตเนี่ยก็ไปอยู่ราชวัตร ไปอยู่ราชวัตรไปอยู่บ้านบ้านต้อม ต้อมเทคนิคดอนอยู่ราชวัตร ก็ไปอยู่ราชวัตรได้นานอยู่เหมือนกันเรื่องราวของราชวัตรมีเรื่องเล่าอีกมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าเยอะอยู่ในราชวัตรเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะแต่ตอนนี้ผมเจอเพื่อนผมแล้วคนนั้นน่ะที่อยู่ราชวัตรเดี๋ยว เอาไว้ไว้วันหนึ่งจะมาไลฟ์มาไลฟ์ให้แล้วก็เอาเพื่อนคนนั้นมามาเล่าเหตุการณ์ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับก็จะมาเล่าว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไง แล้วแล้วเราไปอยู่ราชวัฒน์เป็นยังไงแล้วก็ไปเจอเพื่อนหลายๆโรงเรียนซึ่ง นั่งกินนั่งกินเหล้าอยู่ที่เดียวกันแต่ เพื่อนผมที่อยู่ราชวัฒน์เนี่ยเพื่อนผมที่อยู่ราชวัฒน์เนี่ยเฮ้ยใครพกอะไรมาเอามานี่เลยเอามาใส่ในห้อง มันจะมีเหมือนเขาเรียกเป็นเหมือนห้องเป็นเป็นเหมือนห้องเล็กๆเป็นพื้นเนี่ยนะแต่เจาะเจาะพื้นเป็นเล็กเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ทุกอย่างก็ไปอยู่ตรงนั้นหมดบอกไอ้ตรงนี้นั่งกินเหล้าได้ห้ามมีเรื่องกัน ต่างต่างคนต่างต่างต่างสถาบันกันก็ไม่ต้องมาคุยเอาเรื่องสถาบันตัวเองมาคุยมาคุยเรื่องอื่น ก็โอเคนะทุกคนก็นั่งไม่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 ได้พูดเรื่องของเรื่องของสถาบันตัวเอง ก็พูดถึงเรื่องอื่นกันไปเรื่องนู้นเรื่องนี้กันเฮฮาปาร์ตี้กันไป เขาไปขอถ่ายรูปพี่แปงกำลัง ข้าวเลย ครับ เอ่อผมเจอพี่แปง แถววัดดอนอ๋อใช่ครับแถววัดดอนเมืองเขาไปขอถ่ายรูปตอนนั้นกำลังซื้อข้าวใช่ครับคือจริงๆเจอทักทายได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าถือว่าดีนะอย่างน้อยก็ยังมีคนจำเราได้นะเพราะว่าบางทีเราบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ลง ลงโซเชียลไม่ค่อยถ่ายรูปไม่ค่อยได้อะไรต่ออะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยอะไรด้วยเจอทักทายกันครับเจอทักทายกันนะครับ ไลฟ์พูดคุยทุกวันได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวจะมีเวลาผมจะไลฟ์พูดคุยทุกวันเลย มานั่งคุยกันมานั่งมานั่งเล่ามานั่งอะไรต่ออะไรก็ จะพยายามไลฟ์แต่ถ้าไลฟ์เนี่ยผมก็คิดว่าผมน่าจะไลฟ์ประมาณช่วง น่าจะประมาณเนี้ย หรืออาจจะก่อนหน้านี้อาจจะประมาณสัก หกโมงไปแล้วหรือทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยมานั่งคุยคุยกันสัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอ่าแล้วก็ มาคุยกันหรืออาจจะชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยมานั่งคุยกัน อย่างน้อย มันไม่เหงาอะ มันจะได้ไม่เหงาเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าอย่างน้อย เราทักทายกันถามถามมาผมก็ตอบให้อยากฟัง ในเหตุการณ์ไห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 นเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าเล่าก็คือจะเปลี่ยนเป็นเป็น อี พี แบบว่า ไลฟ์สด ไลฟ์สดไม่ต้องตัด แบบเรียวๆเงี้ยคุยกัน แล้วบางทีก็เดี๋ยวจะเอา พระวิษณุ ที่ผมมี มีแต่ละสถาบัน ที่ที่ผมอ่านั่นมาจองมาแล้วกัน ก็คือเอามาให้ชม มีเยอะอยู่หลายหลายนั่นอยู่เพราะผมชอบ นะครับ ก็จะพยายามไลฟ์ให้นะทุกวันเลยจะพยายามให้นะขอบคุณขอบคุณมากนะสำหรับของขวัญและคือจริงๆอ่ะ ใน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  ใน เฟซบุ๊ก อีกเหมือนกันก็จะมีพยายามก็จะพยายามไลฟ์ให้ นะครับจะ ครับ ก็ จริงๆอ่ะ ผมต้องขอขอบคุณพวก เอฟ ซี ทั้งหลายๆเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีที่เจอกันทักทายกันอะไรเงี้ยบางทีเห็นมาไกลๆเลยมาทักทายเงี้ยทักทายได้ครับเราคือจริงๆมันเราก็เหมือนพี่น้องกันนะแต่ละสถาบันแต่ละสถาบัน คือไม่ว่าพ่อจะปางนั่งปางยืน มันก็คือพ่อองค์เดียวกัน ก็คือพ่อองค์เดียวกันแต่เพียงแค่ว่าแตกต่างคนละปางแค่นั้น ได้พักกินข้าว ปลาบ้างหรือยังครับพี่ก็ทานมาแล้วเมื่อตอน บ่ายบ่ายบ่ายสามก็คือไปทำเรื่องไปทำเรื่องโทรศัพท์ไปทำเรื่องโทรศัพท์เสร็จ แต่ว่าทำไวมากเลยนะที่ฟิวเจอร์เนี่ยทำไวมากเลยเสร็จปุ๊บก็เอาซิมกลับมาแล้วซิมเก่า ไอ้ซิมใหม่เบอร์เดิม เราใส่ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สมัคร Facebook เพราะว่า มันต้องไปเข้ารหัสเข้าอะไรต่ออะไรเงี้ย งานยุ่งเหรอครับที่ช่วงนี้ ไม่เห็น ลงคลิปจริงๆงานช่วงนี้มันเป็นหน้า high ละ มันเป็นหน้า high ช่วงนั้นมัน low season low season เนี่ยมันแขกมันก็น้อยพอแขกมันน้อยปุ๊บเนี่ย มันต้องเขาเรียกว่าต้องดิ้นอ่ะดิ้นดิ้นดิ้น พอรายจ่ายมันมี รายจ่ายมันมีครับก็ ก็เลยก็เลยแบบว่ามันต้องดิ้นต้องดิ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจาก นี้ไปมันช่วง high แล้ว ช่วง high เนี่ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าโกย โกยแต่ว่าเราก็จะมีมันก็จะมีเวลาเนี่ยอย่างเงี้ย ลดลดลดความร้อนขึ้นก็ต้องมาจอดพักอย่างน้อยสองชั่วโมง อย่างน้อยสองชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยก็เดี๋ยวช่วงระหว่างรอเนี่ยสองชั่วโมงก็เราก็มาคุยกันแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักอ่ะก็น่าจะ เติมน้ำได้แล้วเพราะว่าอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ลองจะลองขับกลับบ้าน ดูว่าแล้วก็เปิดน้ำดูว่าน้ำแห้งไหมถ้าน้ำไม่แห้งก็ ลุยต่อลุยต่อเลยครับ ก็หลังจากนี้ก็จะพยายามจะพยายามไลฟ์สดให้ทุกวัน จะพยายามไลฟ์สดให้ทุกวันเพราะว่า อย่างน้อยเราก็ ไม่หายไปไหน นะครับไม่หายไปไหนเจอกันทักทายกัน ขอบคุณมากเจอกันทักทายกันนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ ก็ขออนุญาตขออนุญาตก่อนนะเพราะว่ามันได้เวลาแล้วล่ะต้องไปเติมเติมน้ำรถก่อนแล้วก็เดี๋ยว มีอะไร มาคุยกันก็ฝากฝากด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ subscribe ติดตามนะครับรูแปงอินทระ ในเวอร์ชันของรูแปงอินทระนะครับ ขอบคุณมากครับ นะฮะ บันทึก